มอลลี่ 12 ราศีเสริมพลังชีวิต ราศีกับสีผมสัมพันธ์กันอย่างไร ง่ายๆ ก็แค่ทำแล้วสนุก สบายใจ ทำแล้วรู้สึกดี ทำแล้วมีพลัง เท่านี้ มอลลี่ก็ยินดีทำให้เพื่อนมีความสุข ราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ราศีเจ้าคารม และแสนงอน ค่อนข้างมีความคิดสุดโต่ง มุทะลุ ช่างเจรจา มีไหวพริบดี มีความอดทนสูง สีผมเสริมพลัง โทนสีเขียว สีผมโทนนี้เป็นสีมงคลเสริมดวงการเงินและโชคลาภ เพราะราศีนี้มักมีปัญหาหนี้สิน และมักเจออุปสรรคระหว่างชีวิตกว่าจะสำเร็จ แต่ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง มักประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาต่อรอง โน้มน้าว ส่วนความรักอาจได้พบรักระหว่างเดินทางไกล ทางออนไลน์ หรือในสังคม เพราะชาวราศีนี้มักเป็นที่รู้จักในสังคมวงกว้าง เข้าไปดูวิธีทำสีผมโทนสีเขียว ได้ที่ช่อง YouTube Molly Beauty Care EP 10 หรือแอดไลน์ @MollyBeautyCare เพื่อรับไฟล์ PDF สีผมตามราศีครบทุกราศี